ครับสวัสดีครับพอดี วันนี้ตีมาก็แปด under รวมก็ ของเมื่อวานรวมกันก็เป็น สิบสอง under นะครับ แต่แผนการที่จะเล่นพรุ่งนี้ครับ คิดว่าน่าจะตีตามปกติครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วว่าที่ผ่านมาแล้วก็ลุยเกินไป ผลสุดท้ายก็น่าจะตีตามปกตินี่แหละครับครับ ตีตามเกมผมนะครับครับ
ในสนามนี้ต้องเราพะวงเรื่องอะไรบ้างครับ
สนามนี้ผมว่านะ น่าจะพะวงก็เรื่องของ แฟร์เวย์ฮะ ขอ driver ให้อยู่ แล้วก็ข้อสองก็คือ เรื่องของลม ลมนี่ยอมรับว่ามันมีผลมาก ถ้าฝนตก แต่ช่วงที่ฝนฝนตกเนี่ยผมว่ามันก็ยังดีกว่ามีลมอีกนะ เพราะว่าพอตกแล้วก็โอเค แต่ถ้ามีลมเนี่ยโอ้ต้องเผื่อระยะกันแบบเผื่อล้นเผื่อเกินเผื่อขาดครับ
ในรอบสุดท้ายเรานำอยู่ตอนนี้ห้าห้าสโตรก
ใช่ครับ
ตรงนั้นมีความกดดันหรือยังไงบ้างครับ หรือไม่มีความกดดัน
เออผมคิดว่าเป็นปกติผมผมก็น่าจะถามว่ามีไหมน่าจะมีหน่อยนะแต่ว่า ท้ายสุดไปแล้วก็ผมผมไม่ได้คิดอะไรก็ตีตามปกติของผมไปครับ ตามเกมผมไปครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ